หวยออกอะไร
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าหนึ่งนะเวลาพี่เขาทำ
นี่ เราเองนะนี่ นี่พูดก็พูดนะคนที่ให้หวยหัวหน้าฝ่ายถูกทุกงวด
เขาไม่บอก
แต่เขามีของเขามีเขาเล่นเขามีอย่างนี้ในตัวเขาเป็นหน้าหน้าโต๊ะเขาที่เก็บของ
เขาไม่บอกเขาไม่พูด
ไป
ที่เห็นนั่นเป็นอะไรครับ
น่าจะเป็นพญานาคนะคะ
อ๋อเห็นเป็นพญานาคเลยอืม
เพราะมันมีเห็นตรงนี้ไหมคะมันจะเป็นคล้ายๆ หัวค่ะ
อืม
ก็มาตรงนี้ตรงนี้มันเหมือน เหมือนหาง
นี่มันเป็นหน่อที่ที่แตกมาใช่ไหมฮะ
น่าจะใช่เพราะมันเป็นน่าจะเป็น ใบอ่อนมั้ง อ่อนมากกว่าเพราะตรงนี้มันมันจะเป็นเหมือนที่เพิ่งเกิดมาใหม่
อืม
มันจะคล้ายๆหัวไหม แล้วลงมาเนี่ยตรงนี้จะเหมือนลำตัว แล้วก็มาที่หางตรงนี้
ได้เห็นเป็นเลขอะไรไหมครับ
ก็ เห็นเหมือนว่ามีเลขสามอยู่ตรงเนี้ยเราดูดีๆมันจะเหมือนเลขสามไหม มันจะเหมือนเลข
อืม อืม
อืมเห็นเห็นม้วนเป็นพญานาคเลย
กดเลยอ่ะ กดเลยอ่ะกดหัวหางอย่างนี้เลย
นี่ต้นอะไรครับเนี่ย
นี่ต้องสามฝ่ายทางหัวหน้าฝ่าย
เขาว่าต้นเขาบอกว่าต้นหมากอ่ะ
แล้วคนที่เห็นเขาก็เป็นหัวหน้าฝ่ายฝ่ายหัวหน้า
อืม อืม
แต่เขาอืม
เขาไม่บอกเขาไม่เล่า
คนนั้นก็เขาก็นั่นเขาไปมีของดีของเขาอยู่ในตัว เขาเห็นตั้งนานแต่เขาเห็นของเขาคนเดียวนะ
แต่เขาไม่บอกใคร เขาไม่พูดพวกคนมาเยอะมั้ง
หวยสามตัวตรงๆฝ่ายมาดูลูกน้องในฝ่าย ถวายถวาย โชคมีโชคมีลาภค้ำคูณถูกหวยเยอะๆนะถูก เห็นไหมฝ่าย
ไม่ใช่ลูกค้ามาหาเลย
เรื่องจริงนะนี่พูดไม่ได้พูดเล่นนะถูกหวยทุกงวดอ่ะ ไม่แต่ซุ่มไม่บอกใคร ไปไหนเนี่ย ฮะ
อ๋อที่ที่ลูกค้ารอรออ๋อมัวแต่ไป
ยักบ้านนี่นี่ก็เป็นผัวคนแต่จะกู
อ๋อ ใช่